สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ พบกันอีกเป็นประจำเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่วีก็จะมีวิธีบำรุงนะคะ เทคนิคดีๆ วิธีบำรุงนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะเพื่อนๆอ่านแก้วสารพัดนึกของแม่วีนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ใบใหญ่ใบสวยใบงามนะคะ นี่เลยจ้ะกระดูกตรงกลางของเขานะคะ สีงามมากเลยนะคะ เข้มงามนะคะเพื่อนๆอ่าตัดกับสีใบเลยนะคะเพื่อนๆกระดูกสีเขียวอ่อนนะคะ ตรงใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆ ตัดกันเลยค่ะ เหมาะเจาะมากเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับ แก้วสารพัดนึกของแม่วีกระถางนี้นะคะ จะ ที่แม่วีได้บำรุงมานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ ใบใหม่ใบใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยจ้ะ นี่ ตอนแรกก็มีใบเดียวนะคะเพื่อนๆอาจจะมีใบเดียวนะคะ ต่อมาแม่วีก็ได้บำรุงนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ กระถางนี้นะคะเพื่อนๆทำให้ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ มีใบที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ใบสวยนะคะลำต้นแข็งแรงแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะลำต้นอวบมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่แข็งแรงแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ แตกกอขึ้นมาอีกนะคะ แตกใบมาอีกนะคะเพื่อนๆพร้อมขับไล่มดไล่แมลงนะคะ นี่ค่ะที่อยู่ตามกระถางนะคะเพื่อนๆมดแมลงต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดเพลี้ยนะคะ เราก็จะบำรุงแล้วก็ไล่มดไล่แมลงด้วยนะคะเพื่อนๆแม่วีจะใช้สูตรไหนวิธีไหนนะคะ เราไปเริ่มทำเลยค่ะ แล้วแม่วีก็จะใช้เป็นกาแฟนะคะ กาแฟที่แม่วีเหลือกินนะคะเพื่อนๆจะเป็นกาแฟดำนะคะเพื่อนๆแม่วีจะกินกาแฟดำนะคะ อ่าเพราะว่าลดความอ้วนนะคะเพื่อนๆอ่า กาแฟดำนะคะ นอกจากจะบำรุงต้นไม้ให้แข็งแรงสดชื่นแล้วนะคะเพื่อนๆโตเร็วและยังช่วยขับไล่มดไล่แมลงนะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆเพราะว่ากาแฟมีรสขมนะคะ ซึ่งพวกมดแมลงต่างๆนะคะศัตรูพืชนะคะ จะไม่ชอบเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่แม่วีก็ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ตากแดดฆ่าเชื้อแล้วนะคะเพื่อนๆ ในเปลือกไข่ก็จะมีวิตามินนะคะบำรุงให้ต้นไม้โตเร็วค่ะเพื่อนๆ แข็งแรงนะคะ และมีคาร์บอนนะคะ ไล่มดไล่แมลงนะคะ เช่นพวกหอยทากต่างๆนะคะเพื่อนๆ นี่พวกหอยทากหอยเวียนนะคะ มดแมลงต่างๆนะคะ พวกเพลี้ยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเปลือกไข่นะคะ เราก็ช่วยได้นะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นผงขี้เถ้าถ่านนะคะเพื่อนๆผงขี้เถ้าถ่านนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้นะคะ ให้แข็งแรงนะคะ นอกจากจะบำรุงต้นไม้นะคะ เป็นปุ๋ยได้อย่างดีแล้วนะคะเพื่อนๆ และก็ยังมีสารซิลิก้านะคะ ไล่มดไล่แมลงนะคะ ศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้า แล้วแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่าห้าลิตรนะคะ แล้วแม่วีก็จะนำกาแฟนะคะ มาผสมกับน้ำเปล่าเลยค่ะเพื่อนๆ กาแฟที่เราเหลือทานเหลือกินนะคะ อย่าทิ้งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ คนผสมในน้ำเปล่าเลยนะคะ ผสมกันเลยค่ะเพื่อนๆ และสำหรับเปลือกไข่นะคะแม่วีก็จะต้องนำไปตำก่อนนะคะเพื่อนๆตำให้ละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วนี่เลยค่ะเพื่อนๆอ่าแม่วีก็ได้ตำมาแล้วนะคะเพื่อนๆตำแบบละเอียดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะ เติมนะคะนี่เลยค่ะนำผงขี้เถ้าถ่านนะคะ มาใส่นะคะกับผสมกับ เปลือกไข่ที่เราตำไปนะคะเพื่อนๆหนึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีต้นไม้เยอะนะคะ ก็ ปริมาณเพิ่มขึ้นได้นะคะ ปริมาณการทำปุ๋ยนะคะ จะไม่มีสูตรตายตัวนะคะเพื่อนๆแล้วแต่ปริมาณต้นไม้เยอะต้นไม้ต้นไม้น้อยนะคะเพื่อนๆ เราคนผสมแบบนี้ให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำไปบำรุงนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึกค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะแม่บีก็จะนำปุ๋ยบำรุงนะคะ มาบำรุงเลยค่ะเพื่อนๆอ่าราดรดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆราดรดนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เราใช้สูตรนี้นะคะบำรุงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆบำรุงให้ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะอ่าโตเร็วลำต้นแข็งแรงนะคะ แต่เราไม่ควรนะคะจะรดน้ำบ่อยๆนะคะ เพราะว่าต้นแก้วสารพัดนึกนะคะจะไม่ชอบน้ำเยอะนะคะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆเห็นไหมคะมดแมลงนะคะ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆอยู่นี่เลยมดแมลงนะคะไต่เยอะแยะเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะเราก็นำนะคะ นี่เลย ปุ๋ยแห้งของเรานะคะบำรุงนะคะโรยรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ โรยรอบๆเลยนะคะ ไล่มดไล่แมลงนะคะบำรุงต้นไม้นะคะ ให้เติบโตแข็งแรงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะโรยรอบๆเลยนะคะ เพื่อนๆมีกี่กระถางก็บำรุงได้เลยนะคะเพื่อนๆบำรุงต้นแก้วสารพัดนึกนะคะเขาจะได้สวยๆงามๆใบใหญ่ใบเด้งใบสวยนะคะเพื่อนๆอ่าโรยรอบๆเลยจ้า สำหรับกระถางนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะแตกใบมาแล้วนะคะนี่เลยโอ้โห แตกใบมาใหม่แล้วนะคะแม่วีก็จะมาบำรุงด้วยสูตรนี้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆแม่วีมีสองกระถางนะคะแม่วีก็จะบำรุงเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยราดรดลงไปเลยค่ะเร่งการเจริญเติบโตนะคะเร่งการแตกกอค่ะเพื่อนๆนี่เลยเร่งการแตกใบออกมาอีกนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้านี่เลย นี่ใบใหม่นะคะ จากนั้นเราก็บำรุงด้วยนี่เลยจ้ะไล่มดไล่แมลงนะคะอ่าเราก็โรยรอบๆกระถางเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะ และสำหรับสูตรปุ๋ยบำรุงนะคะแก้วสารพัดสูตรนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองนำไปบำรุงนะคะเพื่อนๆต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะก็จะได้ใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆลำต้นอวบแข็งแรงแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆอ่าสำหรับอ่าต้นเล็กๆนะคะเขาก็จะแตกใบมา รวดเร็วเลยนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะอ่าแตกใบมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็บำรุงแล้วก็ไล่มดไล่แมลงนะคะพวกศัตรูพืชต่างๆนะคะนี่ค่ะ ใช้สูตรนี้เลยนะคะเพื่อนๆบำรุงเลยจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบนะคะเพื่อนๆถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ